ในเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของที่เราใช้ว่าบ้านใหญ่บ้านเล็กเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งทำให้เกิดการยอมกันไม่ได้ ทีนี้เรื่องของศักดิ์ศรีนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ทำให้ การเมืองท้องถิ่นมันยังคงมีความรุนแรงแต่ถามว่า ให้ผมประเมินเนี่ย ประมาณสักผมคิดว่าประมาณสัก20 ปีนับแต่นี้ไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงคือบ้านใหญ่ไม่สามารถที่จะ รักษาฐานเสียงได้หากว่าตัวบ้านใหญ่เองเขาไม่มีผลงานที่ชัด เขาเริ่มเรียนรู้ว่างบประมาณมันอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ท้องถิ่นอยู่ที่ระดับอบตระดับเทศบาลระดับอบจ
เกิดคำถามมาแบบง่ายๆเลยค่ะว่าจากประเด็นสจ.โต้งตรงนี้มันจะสะท้อนออกมาเป็นรอยร้าวระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยหรือเปล่าคะ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ณัฐพงศ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการเข้าเรื่องของเราค่ะอยู่กับอาจารย์ณัฐพงษ์บุญเหลือนะคะอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะวันนี้จะมาสนทนากับอาจารย์ในมิติการเมืองแต่เห็นความดุเดือดของการเมืองท้องถิ่นเราคงไม่ได้ไปเจาะในเชิงลึกแต่เราจะมองกันในภาพรวมค่ะคุณผู้ชมว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมศึกอบจ.ในบางพื้นที่ดุเดือดถึงขั้นถึงแก่ชีวิตขนาดนั้น ตำแหน่งของนายกอบจ.หรือแม้กระทั่งผู้นำในระดับท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญขนาดไหนและภาพนี้จะกระเทือนไปถึงฉากทัศน์การเมืองระดับประเทศและเสถียรภาพรัฐบาลหรือไม่วันนี้จะมาเจาะลึกกันนะคะแต่ว่าใครที่เข้ามาแล้วนั้นรบกวนนิดเดียวค่ะฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้นานนิดเดียวแล้วไปเข้าเรื่องกับอาจารย์กันนะคะอาจารย์คะคำถามแรก บางคนที่เห็นตอนนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งครั้งก็ว่าได้ที่ศึกการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น นายกอบจ.รุนแรงถึงขั้นชีวิตเกิดคำถามมาแบบง่ายๆนะคะว่าจากประเด็นสจ.โต้งตรงนี้มันจะสะท้อนออกมาเป็นรอยร้าวระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าตัวพรรคการเมืองหรือว่าตัวผู้นำ หรือว่าผู้บริหารพรรคการเมือง ด้วยความที่ ก็เป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่อยู่แล้วครับ ที่สำคัญก็คือการเป็นรัฐบาลด้วยกันเอง เขา แยกออกระหว่าง ความขัดแย้งในพื้นที่ กับความขัดแย้งของตัวพรรคการเมือง ระหว่างพรรคการเมือง ดังนั้นเนี่ย ด้วย ทั้งความสัมพันธ์ที่ มีมาอย่างยาวนานนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่า เขามีประสบการณ์ในการเมืองสิ่งเหล่านี้เนี่ย เขาแยกออก ในเรื่องของความขัดแย้งเชิงพื้นที่กับ มิติ ของ ความมั่นคงหรือเสถียรภาพของรัฐบาล ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามัน ไม่น่าจะนำสู่เรื่องของรอยร้าว เพราะว่าเรื่องของการแข่งขันทางการเมืองพรรคการเมืองทุกพรรคยิ่งพรรคการเมืองขนาดใหญ่แล้ว มีประสบการณ์ทางการเมืองเขารู้อยู่แล้วว่า เรื่องของการแข่งขันทางการเมืองในพื้นที่เป็นเรื่องปกติซึ่งต้องไม่สามารถปฏิเสธได้หรอกว่ามันมีความขัดแย้งในเรื่องของ เวทีการเมืองเวทีการเลือกตั้งเวทีการหาเสียงเป็นเรื่องปกติครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตัดสินเนี่ยมันอยู่ที่ประชาชนก็คือตอนเขาลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคการเมืองเหล่านี้เขามีประสบการณ์เพราะฉะนั้นเขาผมคิดว่าเขามี
อืม
เขาเรียกว่าเขามีข้อยุติได้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่อง คอขาดบาดตายสำหรับ ความขัดแย้ง ของพื้นที่และนำมาสู่ปัญหาของตัวพรรคการเมืองเองมันคนละเรื่องกัน
ทำไมมันจะต้องแรงขนาดนั้นคะอาจารย์มันสำคัญขนาดไหนเหรอคะอาจารย์คะ
ครับ ผมคิดว่าจริงๆเรื่องของ การเมืองท้องถิ่นโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ที่บอกว่ารุนแรงเนี่ยเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเพราะว่า ตัวคนที่เป็นบุคคลสำคัญในการเมืองท้องถิ่นเขาจะมี ความใกล้ชิดกัน เพราะฉะนั้นเมื่อความใกล้ชิดกันก็จะรู้ เขาเรียกรู้เขารู้เรา มี มันเป็นลักษณะ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเป็นถ้าเราดูในภาพใหญ่ของการเมือง ในอดีตอย่างเช่นการเมืองต่างประเทศเนี่ย การเมืองของสหรัฐในอดีต ถ้าตัวนักการเมืองระดับท้องถิ่นก็มีความใกล้ชิดมากเนี่ย ความรุนแรงก็มักจะเป็นอย่างที่เราเห็นก็คือว่า มัน ก็คือความเกรงใจหรือความ เรื่องของอะไรอิทธิพลหรือบารมีเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญ ที่จะเป็นตัวบอกว่า เรื่องความรุนแรงจะมากหรือน้อยแต่ถ้า คือเขาต้องแยกให้ชัดนะเรื่องอิทธิพลกับเรื่องบารมีคนละเรื่องกัน ถ้าบารมีเนี่ยมันจะมีผลทำให้คนเนี่ย เกรงใจใช่ไหมยอมรับในเรื่องของอำนาจแต่ ถ้าเป็นเรื่องอิทธิพลเนี่ยนั่นแหละมันก็จะมีปัญหาว่า อำนาจนั้นเนี่ยถ้าใช้แล้วถ้าสองฝ่ายเนี่ยอำนาจมันใกล้เคียงกันมากเลยมันก็จะไม่เกิด เขามีความมั่นใจว่าถ้าใช้อำนาจแล้วเนี่ยทำให้เขาอยู่ในอำนาจได้หรือว่ามีอิทธิพลหรือว่าในทางการเมืองคือสามารถที่จะ มีบทบาททางการเมืองได้ต่อไปหรือครองอำนาจต่อไปอันนี้ก็เป็นสิ่งทำให้เกิด ความรุนแรงได้ง่ายนะครับถ้าตัว เขาเรียกอิทธิพลมันห่างกันมากเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกิดประมาณนี้ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ
อืม ทีนี้คำถามที่สงสัยก็คือว่า มันมีความจูงใจมันมีความหอมหวานอะไรขนาดนั้นหรือที่จะต้องไปช่วงชิงกันเข้าสู่ตำแหน่ง ในฐานะนักการเมืองท้องถิ่น ในบางระดับขนาดนั้นนะคะอาจารย์
เรื่องตำแหน่ง ในทางการเมืองเนี่ย มันอันนึงเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าศักดิ์ศรี เรื่องศักดิ์ศรี ทีนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องผลประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า ตัวนักการเมืองท้องถิ่นเองเขามีความระวังสูงนะในปัจจุบันเพราะองค์กรต่างๆหรือหน่วยตรวจสอบต่างๆที่เกี่ยวข้องที่องค์กรอิสระ หน่วยกำกับหรือแม้กระทั่งตำรวจที่ทำหน้าที่ดูแลหรือฝ่ายปกครองเองเนี่ยก็มีความเข้มข้นในปัจจุบัน ทีนี้เรื่องของศักดิ์ศรีนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ทำให้การเมืองท้องถิ่นมันยังคงมีความรุนแรงแต่ถามว่า
อืม
ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับประชาชนนะครับประชาชนเนี่ย คือพัฒนาการของท้องถิ่นในบ้านเรามีปัญหาถ้าภาษาในภาพรวมคือเป็นประชาธิปไตยบางเวลา แล้วก็ไม่เป็นประชาธิปไตยบางเวลาแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าการเลือกตั้งท้องถิ่นมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นวัฏจักร ทำให้ประชาชนเนี่ยได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยในเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยเรื่องของการท้องถิ่นความรุนแรงมันจะลดน้อยถอยลงไปเองธรรมชาติของมันครับ
ถ้าอย่างนั้นมันก็สะท้อนภาพได้เหมือนกันว่าในพื้นที่ที่ยังมีความรุนแรงในระดับการเมืองท้องถิ่นน่ะอาจจะหมายถึงความเป็นประชาธิปไตยยังไม่เข้มแข็ง เท่าที่ควรแบบนั้นได้ไหมคะ
อาจจะบอกว่ามันจะบอกว่าประชาธิปไตยไม่เข้มแข็งมันก็ตอบยากนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกเป็นประสบการณ์ของประชาชนที่ต้องเรียนรู้ว่าประชาชนจะเลือก ใคร นะที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนพวกเขานะนี่เป็นเรื่องของประชาชน
อืม
ซึ่งประชาชนเป็นคนตัดสินใจในขั้นสุดท้ายมันเป็นวงจรวิวัฏจักรเป็นเรื่องปกติ
อืม
ในเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของ ก็เลยนะ ที่เราใช้ว่าบ้านใหญ่บ้านเล็กเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งทำให้เกิดการยอมกันไม่ได้ แต่ที่พูดถึงเรื่องว่ามันเกี่ยวข้องกับการเมืองระดับชาตินี่มันก็เป็นสิ่งที่คู่กันนะเป็นวัฏจักรเป็นวงจรครับ
อืม ก่อนถามอาจารย์ขยายภาพนะคุณผู้ชมมาถึงการเมืองระดับประเทศเนี่ยแวะถามนิดนึง การเลือกตั้งสสที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้เห็นแล้วว่าการเลือกตั้งสสนะคะบ้านใหญ่เนี่ยถูกทลายหลายจุดหลายจังหวัดด้วยกันคือเรียกว่าเหมือนแทบจะหมดยุคบ้านใหญ่กันไปแล้วก็ว่าได้สำหรับการเมืองระดับประเทศนะเลือกตั้งสสแต่พอกลับไปที่การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นปุ๊บอิทธิพลบ้านใหญ่เนี่ยดูเหมือนยังทรงอิทธิพลอยู่ สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
ที่บอกว่าบ้านใหญ่ยังทรงอิทธิพลอยู่เพราะว่าพฤติกรรมทางการเมืองหรือว่าการตัดสินใจทางการเมืองของประชาชนนะ
อืม
มันมีความแตกต่างกัน คือประชาชนจะมองการเมืองระดับชาติ หรือว่าวิธีคิดในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งการเมืองระดับชาติแบบหนึ่ง แล้วการเมืองในระดับท้องถิ่นแบบหนึ่ง นี่คือการเรียนรู้ของประชาชนนะมันมาจากประสบการณ์ของการพัฒนาการด้านประชาธิปไตยที่มันเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับหมายความว่าอะไรครับก็หมายความว่า ในเรื่องของการเมืองระดับท้องถิ่นมันเรื่องที่เขาอยู่ใกล้ใกล้ตัว ของพวกเขาคือประชาชนเขาจะสัมผัสเร็ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าตั้งแต่
อืม
ความพยายามในการปฏิรูปรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 เป็นต้นมาเนี่ยมันเป็นผลสืบเนื่องนะครับก็คือประชาชนเขาเริ่มเรียนรู้แล้วว่า ถ้า อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ที่พวกเขาควรได้รับผลประโยชน์ที่ทุกคนมีหมดนะครับเราจะบอกว่า นักการเมืองหรือประชาชน ไม่มีผลประโยชน์นี่ไม่ใช่ประชาชนก็มีผลประโยชน์ ผลประโยชน์ของประชาชนคืออะไรครับก็คือการตัดสินใจเลือกก็คือลงคะแนนเสียงนี่แหละเพราะฉะนั้นเขาวิธีการโหวตของเขาเนี่ยเขาจะโหวตตามสิ่งที่เขาต้องการ เขาเลือกการจัดลำดับความต้องการเพราะฉะนั้นเราเห็นว่า ปัจจุบันเนี่ยด้วยตัวรัฐธรรมนูญและตัวกฎหมายเองห้ามนักการเมืองระดับชาติใช่ไหมฮะไปยุ่ง กับเรื่องของอะไรนะงบประมาณเกี่ยวกับราชการยิ่งโดยยิ่ง ในส่วนราชการระดับจังหวัดเนี่ย ในส่วนราชการระดับอำเภอเนี่ยอันนี้มีผลมากเพราะฉะนั้นประชาชนเขาก็จะรู้แล้วว่า ถ้าพวกเขาเดือดร้อนหรือเขาต้องการเนี่ย ในสิ่งต่างๆในด้าน ยิ่งโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเขาถนนทางไฟฟ้าประปาก็แล้วแต่นี่นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับท้องถิ่น เพราะฉะนั้นประชาชนเขาจะตัดสินใจเลือกนักการเมืองท้องถิ่นแบบหนึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่า สิ่งที่เขา สามารถที่จะเข้าไปหานักการเมืองได้ นักการเมืองท้องถิ่นนะครับซึ่งมันมีความใกล้ชิดและมีความคล่องตัวกว่า แล้วประชาชนเราก็จะเห็นว่าเขาเริ่มเรียนรู้ว่างบประมาณมันอยู่ที่ไหนครับ
อืม
อยู่ที่ท้องถิ่นอยู่ที่ระดับอบตระดับเทศบาลระดับอบจ นี่คือสิ่งสำคัญ ครับเพราะฉะนั้นวิธีการตัดสินใจเลือกของประชาชนเนี่ยระหว่าง การเลือกการเมืองท้องถิ่นระดับชาติเนี่ย เราเห็นว่ามันมีพัฒนาการของมัน มันมีการวิธีการเลือกสองแบบ ครับโอเคเราไม่สามารถปฏิเสธเรื่องอะไรนะเรื่องเครือญาติเรื่อง
อืม
ระบบอุปถัมภ์ซึ่งมันเป็นปกติตัวอุปถัมภ์นี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นเรื่องที่ มีหรือว่ามีปรากฏอยู่ทุกสังคมไม่ว่าประเทศไหนก็มี นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นในระดับท้องถิ่นประชาชนเขาจะเลือกสิ่งที่เขาต้องการแต่ลำดับความต้องการ1
อืม
3 4 5อะไรแบบเขาต้องการอันดับแรกเราเห็นเรื่องความเป็นอยู่ใช่ไหมฮะเรื่องปากท้อง
อืม
เพราะฉะนั้นการเมืองระดับชาติเราจะเห็นว่าต่างกันแล้ว
อืม
นี่เป็นมิติหนึ่งที่เป็นพัฒนาการขึ้นครับ
อืมอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับคำว่าบ้านใหญ่กับการเมืองท้องถิ่นบางคนเนี่ยฟังคำว่าบ้านใหญ่ก็จะมีมุมมองหรือมี perception ในเชิง negative ไปเลยซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นอาจจะเป็นการดูแลกันมาเป็นอย่างดีเข้าถึงแก้ปัญหาชาวบ้านได้แบบนั้นก็ได้แต่ในมุมของอาจารย์เนี่ยคำว่าบ้านใหญ่กับการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันควรจะมีอยู่ต่อไปได้หรือไม่หรือมันควรที่จะต้องถึงเวลาหมดไปได้แล้วหรืออย่างไรคะอาจารย์
ครับ อ๋อประเด็นเหล่านี้ประเด็นตรงนี้มันเป็นประเด็นพัฒนาการครับเป็นพัฒนาการให้ผมประเมินเนี่ย ประมาณสักผมคิดว่าประมาณสัก20 ปีนับแต่นี้ไปนะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงคือบ้านใหญ่ไม่สามารถที่จะ รักษาฐานเสียงได้หากว่าตัวบ้านใหญ่เองเขาไม่มีผลงานที่ชัด ถ้าเราพูดถึงบ้านใหญ่นะคือมันเป็นเรื่องปกติทางการเมือง นะครับไม่ใช่เรื่องแปลก เพียงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยในระดับของท้องถิ่นเนี่ย หน้าที่และความชอบของหน่วยปกครองท้องถิ่นหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยมันทำให้ตัว ข้าราชการเมืองท้องถิ่นมันใกล้ชิดกับประชาชนเพราะฉะนั้นตัว นักการเมืองที่เราบอกบ้านใหญ่เนี่ยเขาสามารถ มีโครงการต่างๆที่นำไปสู่ประชาชน สู่ท้องถิ่นเพราะมันทำให้เกิดการประสานงานเกิดความร่วมมือตัวแทนของเขาระดับพื้นที่ที่เป็นนักการเมืองระดับอบต.ประเทศบาลและระดับอบต.ที่เราเห็น ครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยพอถึงเวลาหนึ่งประชาชนเรียนรู้เองว่าการเกิดขึ้นของคนเจนใหม่ๆนี่เราก็จะเห็นพัฒนาการที่มันเกิดขึ้น
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าการเปลี่ยนผ่านหรือว่า transition เท่านั้นเองเรื่องของการมีบ้านใหญ่เป็นเรื่องปกติแต่ถึงเวลานึงก็เปลี่ยน ซึ่งมันเปลี่ยนตาม
อืม
generation ของคนซึ่งปัจจุบันเราก็เห็นว่าเปลี่ยนแปลงมาก
ถามอาจารย์ต่อไปว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจกันว่าถ้าเกิดว่าสามารถกุม อำนาจ ของการเมืองระดับท้องถิ่นได้ มันก็จะเป็นคะแนนเสียงส่งผลไปถึงการเมืองระดับประเทศ แต่อย่างที่อาจารย์เล่ามาว่าดูเหมือนการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว ระดับประเทศเดี๋ยวบ้านใหญ่ก็เหลืออยู่ไม่กี่บ้านเท่านั้นเองที่ได้เก้าอี้สสเข้ามา ร่อยหรอกันไปเยอะ นั่นแปลว่าการเมืองระดับท้องถิ่นส่งผลส่งอิทธิพลมาถึงการเมืองระดับประเทศมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปแล้วมันไม่ได้แปรผันตรงแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
คือระยะยาวมันมีผลมันจะมีผลเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองท้องถิ่นกับการเมืองระดับชาติอันนี้แน่นอนครับเพราะว่า การเมืองท้องถิ่นเนี่ย ถ้าเราสังเกตในมิติทางการเมืองดีนะครับในปรากฏการณ์การเมืองไทยเนี่ย เราเห็นว่าพรรคการเมือง นะจนกระทั่งถึงระดับการเลือกตั้งระดับล่างเนี่ย พรรคการเมืองให้ความเริ่มให้ความสำคัญอันนี้นี่เป็นปรากฏการณ์ถ้ามองในมิติทางการเมืองในแบบประชาธิปไตยในมิติที่ดีนะครับก็คือว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยพรรคทุกพรรคเนี่ยควรจะส่ง ตัวแทนของตัวเองก็คือคัดสรรของคนของตัวเองเนี่ย นะครับลงเลือกตั้งในการเมืองระดับท้องถิ่น
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ตัวการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นมันจะทำให้เกิดการ เรียกพัฒนาไปสู่ การสร้างตัวแทนของตัวเองในระดับท้องถิ่นขึ้นมา ระดับย่อยขึ้นมาระดับใหญ่ขึ้นแล้วก็มาเป็นระดับชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมาควบคู่กับการผลิตหรือว่าสร้างนโยบายที่ สร้างนโยบายของภาคการเมืองซึ่งมันมาจากการรีคูดหรือการสร้างมาจากระดับ ล่างก็คือระดับพื้นที่เพราะฉะนั้นภาคการเมืองเนี่ยเขาก็จะ ได้ข้อมูลต่างๆเข้ามาสู่การผลิต
อืม
นโยบายหรือว่าสร้างนโยบาย
อืม
แล้วนำไปเสนอต่อประชาชนที่เรียกว่าตลาดการเมืองนี่แหละเพราะฉะนั้นคือหลักการที่สำคัญถ้าเราจะดูถ้าเรามองเรื่องของการพัฒนาการประชาธิปไตยเนี่ย การเมืองท้องถิ่นเนี่ยภาคการเมืองเนี่ยโดยหลักจำเป็นต้องส่งหรือควรจะส่ง มันจะทำให้เกิดการรีคูดคนรู้ว่าประชาชนต้องการอะไรและนำมาสู่การผลิตนโยบาย ครับเพราะฉะนั้น เราเห็นว่าทำไม ถ้าดูพัฒนาการผลจากการรูปการเมือง 2540 เราเห็นชัดนะว่า ความสำคัญของการรูปการเมืองในขณะนั้นเนี่ยมุ่งผลิตมุ่งสร้างหรือทำให้เกิดพรรคการเมือง ซึ่งนำมาสู่การผลิตนโยบาย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าค่ายสีน้ำเงินอย่างที่คุณอนุทินเนี่ยประกาศว่า ฝั่งของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยค่ายสีน้ำเงินก็เป็นต่อในหลายพื้นที่ หากเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยค่ะจะส่งผลเกี่ยวกับฐานคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งถัดไปแค่ไหนยังไงคะอาจารย์
อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วว่ามันคนละส่วนกันระหว่างการเมือง ระดับชาติกับการเมืองท้องถิ่นเพราะฉะนั้น ผมก็ ไม่น่าจะมีผลมาก นะครับอาจจะมีผลบ้างแต่ว่าไม่น่าจะเยอะเพียงแต่ว่าที่จะมีผลเยอะเพราะว่าอะไร นะเพราะว่าตัวทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ย คุม กระทรวงมหาดไทยกี่ตำแหน่ง รัฐมนตรีกี่ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาพูดถึงฐานการเมืองในพื้นที่ กระทรวงมหาดไทยมีบทบาทสำคัญนะครับคุมตั้งแต่ จังหวัดใช่ไหม จังหวัดอำเภอ ตำบล อันนี้ก็หมู่บ้านอันนี้คือท้องก็ถูกบ้านก็คือท้องที่ใช่ไหมฮะ แล้วก็องค์การบริหารส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรงนี้คือประเด็นสำคัญ ที่จะทำให้ ตัวถ้าบอกว่าพรรคภูมิใจไทยได้เปรียบคือเรื่องนี้คือการที่มีบทบาทในกระทรวงมหาดไทย ยิ่งเราจะเห็น สถานการณ์ต่างๆเช่นสิ่งแวดภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรก็แล้วแต่ บทบาทที่สำคัญก็คือ ของกระทรวงมหาดไทย เป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดแล้วอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดอันนี้จะเชื่อมโยงให้เห็นว่า แม้กระทั่งเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาใช่ไหมบทบาทสำคัญในยิ่งต่างจังหวัดเนี่ย ในเรื่องของการจัดการโควิดก็อยู่ที่กระทรวงมหาดไทยครับ
อืม
นั่นคือกระทรวงมหาดไทยสามารถที่จะจัดการการเคลื่อนย้ายของผู้คนการทำงาน ร่วมกับ กระทรวงสาธารณสุขเพราะนั้นบทบาทสำคัญความใกล้ชิดกับประชาชนก็คือตัวกระทรวง
อาจารย์มองว่าเสถียรภาพของรัฐบาลนี้ เหลืออีกประมาณสัก2 ปีนิดๆนะคะ2 ปีเศษ อยู่จนครบวาระไหมคะตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสอะไรต่างๆการจะตั้งพรรคการเมือง ใหม่ขึ้นมาของฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ตามหรือว่าการขับเคลื่อนของมวลชนที่คัดค้านไม่เห็นด้วยในหลายประเด็นของรัฐบาลก็ตามสิ่งเหล่านี้จะมาสะเทือนอายุรัฐบาลไหมคะอาจารย์มองยังไง
ผมคิดว่าในช่วงแรกผมไม่สะเทือนครับไม่สะเทือนเพราะว่า ต้องดูว่าตอนนี้อายุของรัฐบาลเท่าไหร่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอายุของรัฐบาลก็ยังไม่ได้เยอะใช่ไหมยังมีเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งถ้าเราดูเนี่ยอย่าง พรรคภูมิใจไทยใช่ไหมครับซึ่งเป็นพรรคสำคัญพรรคร่วมสำคัญ เขา มีตำแหน่งรัฐบาลมีกระทรวงสำคัญสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะนำไปสู่เรื่องของ ความไม่มั่นคงหรือเสถียรภาพรัฐบาลเป็นไปได้ยากครับเพราะว่า พรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมสำคัญ ก็ถ้าบอกเรื่องของประโยชน์ที่ได้รับจากการรัฐบาล ยังมีสูงมากนะครับถ้าเราดูเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่าจะเกิดปัญหาว่าด้วยเสถียรภาพรัฐบาลเนี่ย ผมว่าสถานการณ์ปัจจุบันยังไม่ถึงขั้นนั้น ยังเป็นไปได้ยากมากนะครับ ทีนี้เวลาพูดถึงการเคลื่อนไหว ม็อบอะไรก็แล้วแต่เพราะว่า ประเด็นสำคัญถึงเวลานี้ประชาชนเนี่ยเราต้องดูที่กระแสของประชาชนเนี่ยประชาชนเนี่ย นะเขารู้สึกอย่างไรกับ การออกมาเคลื่อนไหว นี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะนั้นกระแสที่บอกว่าจะกระแสการเคลื่อนไหวจะเป็นจุดเป็นเชื้อไฟให้เกิด ปัญหาเสถียรภาพรัฐบาลมันต้องดูว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่ ยิ่งคนกรุงเทพเนี่ยเขาว่าไง ครับถ้า เขามองว่า ในขณะปัจจุบันเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเขายังคิดดูว่า เขาคิดว่ายังรับได้อยู่ในเรื่องของแนวโน้มที่มันจะดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเขาเข้าไปร่วมสนับสนุนให้เกิดการเคลื่อนไหวเนี่ยแล้วมันจะนำไปสู่ปัญหาว่าด้วยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่มันจะแย่ลงอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าตัว ประชาชนยิ่งคนกรุงเทพซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ การเกิดม็อบเนี่ยนะของอำนาจทางม็อบเนี่ยเขาก็ต้องพิจารณาว่าหรือประเมินว่ามันคุ้มกับเขาไหมยิ่งภาคธุรกิจอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าประเมินแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มค่า
อืม
นะกับผลที่ได้รับเพราะประสบการณ์ ในอันเกิดขึ้นจากความอะไรไม่มั่นคงใช่ไหมทางการเมืองหรือว่า ของตัวรัฐบาลเองที่มันผ่านมา อันนี้มันมีผลต่อประสบการณ์ของ คนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย คนจำนวนมากยังนิ่งๆอยู่นะครับเพราะว่า เขามีประสบการณ์ว่าถ้าเกิดการเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยมันกระทบกับพวกเขากัน
แม้ว่าสถานการณ์ในหน้ากระดานข่าวเนี่ยแหมจะดูการเมืองมันดุเดือดท้องถิ่นดุเดือดหรือว่ามีการวิเคราะห์อะไรกันไปต่างๆแต่วันนี้เนี่ยอาจารย์ณัฐพงศ์ได้ฉายภาพให้เราได้เห็นนะคะว่า มันยังมีสิ่งที่จะต้องเดินหน้าร่วมกันไประหว่างพรรคร่วม
ครับ
ที่ทำให้คงไม่ converge จากกันณขณะนี้และด้วยสถานการณ์การเมืองท้องถิ่นก็ว่ากันไปอีกบทบาทหนึ่งอีกฉากกระทัดหนึ่งการเมืองระดับประเทศก็ไปอีกฉากกระทัดหนึ่ง ส่วนเรื่องของม็อบอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดม็อบและเศรษฐกิจมันย่ำแย่กว่าเดิมอันนี้เป็นบทเรียนที่มันก็เลยไม่น่าจะจุดติดกันขึ้นมาได้เพราะเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่มากแล้วเหมือนกัน
ครับ ดูพัฒนาการเราจะเห็นว่าทำไมม็อบเขาไปเคลื่อนที่เรื่องจุดประเด็นเรื่องอะไรนะ เรื่องด้านชายแดนใช่ไหม อันนี้จะเป็นกระแสอันหนึ่งที่สำคัญเรื่องของ ความมั่นคงใช่ไหมด้านชายแดน มันก็คือเป็นลักษณะเป็นปรากฏการณ์ต่างๆที่เราเคยเห็นมาแล้วว่าการจะ จุดกระแส การเคลื่อนไหวของกลุ่มคนการได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมาก เราเห็นสิ่งสำคัญเวลาเขาจุดกระแสให้ได้ว่าเขาจะไปสร้างกระแสคือประเด็นเหล่านั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะเรื่องชายแดนต้องดูว่าประเด็นด้านชายแดน จุดติดหรือเปล่าซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากเพราะมีความละเอียดอ่อนสูงในเรื่องแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นจากที่อาจารย์ดูเนี่ย นอกจากชายแดนชั้น14เนี่ยก็ไม่น่าจะจุดติด
ครับ ไม่ นาน
ค่ะเอาละค่ะถ้าจริงอันนี้แล้วนะคะเสถียรภาพการเมืองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะคุณผู้ชมในการไม่ว่าจะเป็นจัดเครดิตเรตติ้งของประเทศแล้วก็การตัดสินใจในการลงทุนของนักธุรกิจต่างๆด้วยนะคะตลาดหุ้นตลาดทุนทุกอย่างเกี่ยวข้องทั้งหมดฟังอาจารย์วันนี้ต้องยอมรับว่าก็เบาใจมาเปราะหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าคงจะได้ใช้ระยะเวลาที่เหลือประมาณ2ปีกว่าๆให้รัฐบาลเนี่ยได้เดินหน้าพิสูจน์ฝีมือแก้ปัญหาเศรษฐกิจขับเคลื่อนนโยบายอะไรกันต่อไปสิ่งที่ได้เห็นตอนนี้ก็ว่ากันไปตาม ถูกผิดก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะบทบาททางการเมืองก็เขาแยกแยะกันได้ท้องถิ่นกับท้องถิ่นระดับประเทศระดับประเทศ
ครับ
เอาละค่ะทั้งหมดนี้การเมืองจะดีขึ้นได้อาจารย์บอกไปแล้วว่าขึ้นอยู่กับประชาชนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ซึ่ง
นี่
ดีขึ้นแน่ในอนาคตนะ ในช่วง
อืม
การเลือกตั้งสัก ต้องบอกว่าประมาณการ20 ปีผมว่าดีขึ้นแต่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆถ้าให้การเมืองมันไปด้วยตัวของมันเองนะครับ
อืมอืมอืม
คือมันเป็นวัฏจักรของการเลือกตั้ง4 ปีเลือกตั้งครั้งเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถ้าเราดูก่อนวิกฤตปี 40 อย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในประเทศอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ใช่ไหมเราจำได้ใช่ไหม ประเด็นตอนนี้คือเราเป็นเสือที่จมน้ำใช่ไหม หรือว่าเป็นเสือแล้วเนี่ยคือประเด็นสำคัญคือด้วยประเทศไทยมีเป็นประเทศที่มีภูมิศาสตร์ที่เรียกว่าได้เปรียบหรือว่าอยู่ในทำเลที่ได้เปรียบมากใช่ไหมพัฒนาการที่สำคัญแล้วเราเป็นประเทศที่เขาเรียกว่า ติดกับดักรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงมาอย่างยาวนานซึ่งไม่น่าเชื่อ เราไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ก้าวพ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า วัฏจักรของประชาธิปไตยมันต่อเนื่อง20 ปีอาจจะช้าไปซ้ำประเทศไทยก็จะสามารถก้าวข้ามพ้นในเรื่องกับดักรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงได้ถ้าประชาธิปไตยยังต่อเนื่องนะครับ
การเมืองดีเศรษฐกิจก็จะดีเสถียรภาพของความเป็นประชาธิปไตยต้องต่อเนื่องแล้วก็เข้มแข็งนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ณัฐพงศ์อย่างยิ่งเลยนะคะมาวิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้กับเราในรายการเข้าเรื่องขอบพระคุณอาจารย์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ